สวัสดีค่ะ ครูหนึ่งสอนจินตคณิตนะคะ ฝึกนักเรียนคิดเลขเร็วด้วยการใช้สื่อลูกคิดญี่ปุ่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเรื่องคู่สิบค่ะ เรามาคิดกันดูนะคะว่าถ้าเราต้องการที่จะบวกในเรื่องของคู่สิบนะคะ บวกตัวเลขคู่แรกที่ครูจะให้บวกเลยก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งจะคู่กับอะไรคะในเรื่องคู่สิบ
สี่
คู่สิบค่ะ
เก้า
ใช่หนึ่งคู่กับเก้านะคะ เราไปท่องกันมานะคะ คู่สิบหนึ่งจะคู่กับเก้าอ่ะครูจะยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้หลักหน่วยค่าสูงสุดก็คือเป็นเก้าแล้วใช่ไหมคะ เราจะบวกหนึ่งเข้าไปบวกไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันเต็มแล้วค่ะ ลูกคิดหนึ่งก็ใช้ไปหมดแล้ว ลูกคิดห้าก็ชิดกับเส้นแบ่งใช้ไปหมดทุกลูกแล้วค่ะ เวลาเราจะบวกหนึ่งเข้าไปมันบวกไม่ได้แล้ว เป็นเรื่องคู่สิบแล้วค่ะเมื่อเราบวกหนึ่งไม่ได้หนึ่งคู่กับอะไรคะในเรื่องคู่สิบ
เก้า
อ่าเราบวกหนึ่งไม่ได้เราก็ลบเก้าไปเลยค่ะ ไปรวมกับหนึ่งที่เราจะบวกก็ให้สิบไปข้างหน้าค่ะ นี่เองคือการบวกคู่สิบนะคะ เข้าใจหรือยังคะ ทีนี้มาเรื่องการลบบ้าง เพราะเราจะบวกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องรู้เรื่องลบด้วย เราก็มาดูว่าหลักหน่วยเนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ เห็นไหมหลักหน่วยเป็นศูนย์ไหมเป็นศูนย์ไม่มีลูกคิดเลย แต่เราต้องการลบหนึ่งค่ะหลักหน่วยมีลูกคิดหนึ่งเวลาเราลบหนึ่งเราก็ลบออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันไม่มีลูกคิดหนึ่งให้ลบที่หลักหน่วยเราก็ไปลบที่หลักสิบค่ะ เพราะหลักสิบยังมีอยู่ เราลบหลักนี้ไม่ได้เราไปลบหลักข้างหน้าค่ะ เราต้องการลบหนึ่งแต่เราไปลบมาสิบเราต้องคืนกลับมาไหมคะ คืนกลับมาเท่าไหร่คะลบหนึ่งหนึ่งในเรื่องคู่สิบคู่กับอะไรคะ
เก้า
เออเราก็คืนกลับมาเก้านี่คือสิบลบหนึ่งก็จะเป็นคำตอบเป็นเก้านั่นเองนะคะ นี่วิธีการบวกลบเลขในเรื่องของคู่สิบคู่แรกก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะครูหนึ่งฝากไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตามครูหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ใครสนใจจะคิดเลขโดยการใช้ลูกคิดญี่ปุ่นก็มาเรียนกับคุณครูหนึ่งได้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หก สาม แปด เก้า สาม ค่ะ สวัสดีค่ะ